ห้องนี้เรียกว่า type อะไรครับ
ห้องนี้เรียกว่าระเบียงป่าครับ
พัก
จริงๆแล้วคือมันอยู่ในป่า
ครับ
ไม่ได้อยู่ริมน้ำนะครับแต่ว่าคอนเซปต์ก็คือการนำของรีไซเคิลมาใช้
ครับ
เรียกว่าแทบทั้งหลังเลย
อืม ครับ
จะเห็นว่ามองไปเนี่ย
อือฮึ
อันนี้เป็นประตู อันนี้ประตูใช้จริงเนาะแต่ประตูอื่นๆเนี่ยเอามา decorate
อ่า โอเค ก็จะรีไซเคิลหมดเลย
decorate เป็นกำแพงเป็นอะไร เนื่องจากว่าเรา renovate เรา renovate มาเรื่อยๆ มันก็จะมีประตูหน้าต่างจากบ้านที่เป็นทรงเก่าๆเนาะ
ครับ
เราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีก็เลยคิดว่าเอามารวมมิตรเป็นหลังนี้
อืม
ครับ ก็จะเป็นลักษณะ
ราคาเท่าไหร่ครับ ปกติ walk in ที่นี่ละหลังนี้
อิน ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพัน กว่าแต่ว่าช่วงนี้วันธรรมดาเราลด
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็จะเหลือ สองพัน กว่าครับ ถ้าศุกร์เสาร์ก็อาจจะ
อืม
สามพัน กว่า
ถึงวันที่ประมาณประมาณเดือนเท่าไหร่ครับที่รถเนี่ย
ก็ ช่วงนี้ก็ถึงประมาณช่วงสิงหา
ถึงหาเข้าไฮหรือยังหรือว่าตอนช่วงนี้ยัง
ยังครับ
โอ้ถ้าไฮก็
แต่ช่วงนี้ช่วงนี้ก็จะคนมาล่องแก่งเยอะ ก็จะเสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะหน่อยครับ
อืม
แต่วันธรรมดาก็จะเงียบ
เขา อันนี้คือบ้านหลังหนึ่งเลยเนาะ
ๆ ใช่ครับ
มีกี่ห้องนอนครับ
มีหนึ่งห้องนอนเป็นสองเตียงฮะเป็น
อ๋อชั้นสอง อืม
king size สองเตียง
นอนได้สี่คน
นอนได้สี่คนก็วิวก็เป็นป่าเลย
อ๋อ
ฮะ
รวมอาหารเช้า
รวมอาหารเช้าแล้วครับ
อืม
ด้านล่างก็เป็น
อือฮึ
เอ่อเรียกว่าอะไรนั่งเล่น
ครับ
นะครับ แล้วเราก็กึ่งเปิดโล่ง ก็คือไม่ไม่ได้มีแอร์ด้านล่างมีแอร์ด้าน
อ๋อด้านล่างไม่มีมีแต่ข้างบนใช่เย็น
ใช่ ให้ให้สัมผัสกับ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ
ชื่ออะไรนะครับห้องนี้ผมลืมแล้ว
อันนี้ระเบียงป่าครับ
ระเบียงป่าติดต่อได้ที่พี่เล็ก
ครับ
ขอเบอร์โทรนิดนึงครับ
ศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าห้าเก้าห้าเจ็ดห้าครับ
ขอบคุณมากครับเรนฟอเรสเนาะ
ขอบคุณครับ ครับเรนฟอเรสท์รีสอร์ท
เรนฟอเรส
Phitsanulok
Phitsanulok
ครับ
ถนนสิบสอง
ใช่ครับ เส้น Phitsanulok ไปเขาค้อครับ
ได้เลยอยู่ใกล้ล่องแก่งลำน้ำเข็ก
อ่า อยู่ตรงร่องแก่งลำน้ำเข็กเลยครับ อยู่ใกล้น้ำตกแก่งซอง
พี่เล็ก ถ้าใครชอบอาหารชีวจิตหรืออะไรพวกนี้มาหาพี่เล็กได้เลย
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อืม